มีเรื่องที่หลาย ๆ คนตื่นตระหนกตกใจเรื่องโรคระบาดเกี่ยวกับฝีดาษลิงค่ะคุณหมอ หลาย ๆ คนพอได้ยินก็ตื่นตกใจ เฮ้ย มันน่ากลัว มันเหมือนจะเป็นโรคเอดส์ในสมัยก่อนไหม ฉันต้องทำตัวยังไง ไม่กล้าไปเจอเจอใคร เอ๊ะ แฟนฉันเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า อยากให้คุณหมออธิบายหน่อยค่ะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยฝีดาษลิงมันเป็นยังไง มันติดต่อกันทางไหน มันติดได้ง่ายไหม แล้วประชาชนทั่วไปเนี่ยออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านเนี่ยจะต้องป้องกันหรือระมัดระวังยังไงบ้างคะ
ถ้าใช้ชีวิตนอกบ้านทั่วไปไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะคะพี่ต่าง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะก็โควิดเนี่ยติดง่ายกว่าเยอะไข้หวัดใหญ่อาร์
อืม
เอส วี อะไรทั้งหลายติดง่ายกว่าเยอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นโรคติดต่อที่มาทางเขาเรียกว่าละอองฝอยอะไรพวกนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เคสที่เราเจอเนี่ยก็มักจะเจอในกลุ่มที่เขาเรียกว่ามีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็อาจจะไม่ได้ระมัดระวังเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยย้อนกลับไปเลยเหมือนเดิมที่เราแนะนำทุกๆคนที่เป็นเอ่อผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมรายการของเราก็คือการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยควรจะต้องเขาเรียกว่าทำให้ตัวเองปลอดภัยทุกครั้งก็คือควรที่จะต้องใช้ถุงยางอนามัยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อา ก็ป้องกันเอาไว้ค่ะ
นะแล้วก็จริงๆเนี่ยฝีดาษลิงอ่ะมีมาตั้งนานตั้งแต่ก่อนที่โควิดจะหายไปแล้วด้วยซ้ำที่เขาเริ่มมีองค์การอนามัยโลกเนี่ยเริ่มให้ข่าวมาว่าเออต้องระมัดระวังนะ
อืม ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็เจอมีเป็นเขาเรียกว่าการรายงานเคสบ้างแต่จะด้วยความที่เรารู้สึกว่าคงไม่ได้น่ากลัวเหมือนโควิดมั้งก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจกันมากเท่าไหร่ก็จะพบว่ามีจำนวนการรายงานเคสที่มันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หายใจเดินสวนกันไปสวนกันมาบนรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยไม่ติดอยู่แล้วเนาะก็จะติดเนี่ยผ่านการที่มันเอ่อตอนที่เรามีเพศสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเขาเรียกว่ามี
อืม ค่ะ อา
safe sex เอาไว้ตลอดนะแล้วก็ยิ่งในกลุ่มคนที่บางคนคิดว่าเอ้ยเราอาจจะมียาที่มันช่วยป้องกันไม่ให้ติดเชื้อไวรัส
อืม ค่ะ อืม
เอช ไอ วี แล้วเราคิดว่ายาตัวนั้นมันจะป้องกันฝีดาษลิงได้ด้วยไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างหนึ่งเราก็เลยเห็นว่าเคสมันมีรายงานแล้วก็มีการเสียชีวิตไปเนี่ยก็คือเกิดขึ้นในกลุ่มเอ่อคนไข้ที่เขามีการติดเชื้อ
ค่ะค่ะ
เอช ไอ วี อยู่เดิมก็คือภูมิคุ้มกันเขาไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็มีติดเชื้อนี้เข้าไปก็ทำให้เอ่อมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมค่ะไปไหนก็พกถุงยางด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง แต่ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกกันมากมายนะคะ
ไม่ต้องตื่นตระหนกไม่มีอะไรน่าตื่นตระหนกเท่ากับช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
อา <chuckles> <chuckles> ค่ะเห็นไหม มีชีวิตรัก มีชีวิตเซ็กซ์ มีชีวิตคู่เนี่ยนะคะ ก็ต้องรับผิดชอบนะ ไม่งั้นก็อาจจะพาโรคไปมาหาสู่กันได้
คืออะไร